ใจนะครับเรื่องคดีความที่จังหวัดตราด เห็นไหมร้อยเวรมารับแจ้งความมีคุณลุงเอาโฉนดไปไงประกันตัวลูกหลานทำไปทำมาร้อยเวรดันไปปลอมลายเซ็น นะครับแล้วเอาไปจำนองกับ นายกเทศมนตรี นะครับนะแล้วเสร็จแล้วก็ทำไปทำมาก็โดนฟ้อง เจ้าของโฉนดลุงก็งงอะไรวะ เอาโฉนดไปประกันตัวลูกหลานกับตำรวจทำไมทำมาโฉนดไม่คืนอ้าวดันกลายเป็นหนี้ และมีเจ้าหนี้มาฟ้องว่าไม่ได้จ่ายหนี้จำนองนะถามไปถามมากลายเป็นตำรวจไปปลอมลายเซ็น พอตำรวจไปปลอมลายเซ็นแล้วไอ้นายกเทศมนตรีคนหนึ่งรับจำนองมันรับจำนองได้ยังไงล่ะกฎหมายจำนองเขาบอกว่าอะไรคนที่จะเอาทรัพย์มาจำนองได้ต้องเป็นเจ้าของที่แท้จริงกฎหมายเขียนสั้นๆก็ไอ้ในเมื่อไอ้ตำรวจเนี่ย ปลอมหนังสือมอบอำนาจไป นะโดยเจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วเสร็จแล้วเอาไปจดจำนองเจ้าพนักงานที่ดิน ก็รับจดจำนองไปได้อย่างไงก็ไม่ทราบ นะครับสัญญาจำนองไม่เกิดนะครับเพราะว่าอะไรเจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้รู้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นไอ้นายกเทศมนตรีอะไรเนี่ย เองต้องคืนโฉนด นะครับเองต้องคืนโฉนด นะครับเพราะนิติกรรมอะไรมันไม่ได้เกิดเลย มันไม่มีนิติกรรมอะไรเกิดเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีนิติกรรมอะไรเกิดเลย ทุกอย่างที่ทำไปมันก็ต้องไปแหละ นะ มันบังคับใช้อะไรไม่ได้หลักกฎหมายพูดประจาภาษาชาวบ้านคือก็ไอ้ร้อยเวรดันปลอมลายเซ็นเจ้าของโฉนดคุณปู่อายุ70กว่า นะครับแล้วก็ไป จำนองกับไอ้นายกเทศมนตรีไม่รู้เป็นนายทุนเงินกู้หรือเปล่ามันก็ต้องคืนเขาไป นะครับมันไม่มีผลตามกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาตัดสินเยอะแยะมากมายอันนี้ให้ความรู้เลยนะเพราะไม่ใช่ลายมือของเรา นะเราไม่ได้ไปทำนิติกรรมสัญญาอะไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะไม่มีนิติสัมพันธ์ก็คือไม่เกิดผลบังคับตามกฎหมายนี่ผู้ภาษากฎหมายนี่ให้ความรู้นะ อีบุหลัน อีตอแหลเนี่ยนะบอกว่ารายการกูไม่มีสาระอีหอกหักสากกระเบือมึงมีสาระอะไรทั้งวันๆน่ะนั่งแต่งนิยายใส่ร้ายชาวบ้านครับความจริงไม่มีเลยอีตอแหล เนี่ยแอดมินเพจทนายตั้มเนี่ยดูตอแหล รายการให้ความรู้เนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยความรู้ล้วนๆแล้วมาจากประสบการณ์36ปี นะครับ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเห็นบอกวันจันทร์เนี่ยผู้กำกับสภ.เมืองตากจะทำการไถ่ถอนจำนองแล้วก็เอาโฉนดมาคืนคุณลุงและไอ้ตำรวจนี่นะประชาชนเขาไว้วางใจ นะเขาเดือดร้อน นะหลานเขาเป็นผู้ต้องหาเอาโฉนดไป ประกันตัวเอาดันเสือก ทำชั่วซะอีกไอ้ตำรวจคนนี้ ร้อยตำรวจเอกเนี่ย นะโอ้โห ชั่วชิบหายเลยเป็นตำรวจคนเขาเดือดร้อนมึงไปซ้ำเติมเขา นะครับ กูขออนุญาตด่าหนักๆเลยมึงเป็นตำรวจที่ชั่วมาก ผมเนี่ยเป็นคนเชียร์ตำรวจทุกโรงพักเลยแต่ถ้าแม่งชั่วขนาดนี้นะโอ้ นะเชียร์ไม่ไหวต้องด่าอย่างเดียว ชั่วจริงๆอ่ะ พวกเขาเรียกว่าตำรวจสามชอ ก็คืออะไรชั่วชัดๆเรียกตำรวจสามชอชั่วจริงๆนะครับ เองไปปลอมลายเซ็นคนก็ลำบากเอาโฉนดเข้าไปลูกหลานเขาเป็นผู้ต้องหาเองก็ไปขายนะ แล้วเขาไปร้องเรียนอะไรต่างๆตั้งแต่ปีที่แล้วไม่คืบหน้าพอเขามาแหกปากผ่านออกสื่อพอสื่อด่ากัน3 วันโอ้โหเรียบร้อยครับได้เงินคืนผู้พุ่งกงพุ่งกลับออกมานะขอโทษเลยก่อนหน้านี้เป็นไงเงียบ นะนี่มันเป็นงี้แหละครับวงการ นะครับ ตำรวจชั่วๆเร็วๆแบบนี้ไม่ควรเลี้ยงไว้ต้องรีบครับสอบวินัยร้ายแรงให้ออกราชการทันทีมันจะเลี้ยงไว้ทำไมคนแบบนี้ นะเป็นเจ้าของสำนวนเป็นอะไรต่างๆไงนะ ผมไม่เคยเห็นใครชั่วขนาดนี้มันเนี่ย นะครับทุกอาชีพมีหมดอาชีพทนายก็มีชั่วๆอยู่ในคุกก็มี ตำรวจก็มีมันมีทุกอาชีพคนชั่วมีทุกวงการไม่ได้เกี่ยวอาชีพอะไร นะก็ได้โฉนดคืนมานะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีข้อหาอะไรปลอม เอกสาร นะปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมนะปลอมสื่อมอบอำนาจ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานไปจดทะเบียนว่าเป็นเจ้าของ นะ โดนหลายดอกเลยครับ นะแล้วถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่อะไรด้วยก็นั่นน่ะ157อะไรก็ว่ากันไปก็เอาเข้าคุกเข้าตารางอย่าปล่อยไว้คนแบบนี้ไม่ควรเป็นตำรวจนะควรไปเป็นโจร เพราะพฤติการนี่แหละเยี่ยงโจร นะครับเพราะนั้นก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าคนชั่วๆนี่ไม่เอาคนอยากเป็นตำรวจเยอะวิ่งเต้นกันชิบหายเลยอยากจะเข้าตำรวจ เอาคนดีๆเข้ามานะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายว่าแล้วก็จุกรู จุกรู นะครับรายการเราเป็นรายการบันเทิง บางคนบอกเดชาพูดจากวนตีนมันก็ธรรมดาก็มันเราเป็นบุคลิกอย่างนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้นะ บอกว่านะจัดรายการก็กวนตีนเรียกยอดไลค์มันก็เรื่องของกูเกี่ยวอะไรกับมึงอะไรอีบุหลัน นะมึงนี่เสือกคลิปหายเลยนะ ไม่ชอบแล้วดูกูทุกคลิปเลยนะ เกลียดมันชิบหายเลยด่าทนายเดชาไอ้ห้อยไอ้อะไรต่างๆโอ้โหมึงสวยอยากจะดูหน้ามึงหน่อยแหละ นะ นะด่ากูทุกวันเสือกเข้ามาดูทุกคลิปเลย นะดูตลอดเลยนะ เอาไปตัดคลิปนะผิดกฎหมายมึงรู้ไหมกูไม่เคยอนุญาตให้มึงไปตัดเลย นะตัดกันไปเสร็จแล้วก็ไปดูกันจนเพลินเลยนะ นะอีบุหลันแอดมินเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนนะก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดตัวเองไม่ด่าเอง FC ด่า นะแต่พอโดนผมด่าเขาไงฟ้องศาลทนไม่ได้ พระเดชามันพูดความจริงก็ฟ้องหมิ่นประมาทไป2 คดีแล้วกะจะฟ้องสัก200-300 คดีในโครงการยุติธรรมเนี่ยก็พูดถึงมึงเหลือเกิน นะด่ากันไปด่ากันมาไปฟ้องศาลให้มันลกลงลกศาลเดี๋ยวก็จะเจอของดี นะพอไต่สวนยกฟ้องมาไหร่ก็เจอฟ้องกลับเดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวก็เจอ นะ นะครับอันนี้ก็หนึ่งเรื่องเนี่ยนะบอกแล้วให้ความรู้ นะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเห็นนะ ความรู้ล้วนๆเลยในข่าวดังเนี่ยเรื่องแรกอะ เรื่องต่อมาวันนี้ดูข่าวดูจากไทยรัฐ ดูในคลิปในมือถือโอ้โห นะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจังหวัดอะไรนะปีนขึ้นเป็นเสาไฟฟ้า นะรู้สึกจะที่อะไรอ่ะ แถวแถวดอยสะเก็ดยังไงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วปรากฏว่า ไปซ่อมไฟฟ้าหม้อแปลงระเบิดแล้วเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่โดนไฟดูด ไฟไหม้โอ้โหเห็นแล้วน่าสงสารนะตาย นะบาดเจ็บทรมานตกน้ำไปฝรั่งมาช่วยใครช่วยไม่ได้ผมเห็นสงสารนะคนเราในชีวิตนะ คนดีๆเนี่ยมันไปเร็วนะคนชั่วไม่ไปสักที นะครับนะ คนชั่วไม่ไปนะคนดีไปเร็ว แปลกคนทำชั่วคนทำเลวไม่ตายเนี่ยคนดีเจ้าที่การไฟฟ้านะขึ้นไปซ่อมหม้อแปลงไฟฟ้าที่ดอยสะเก็ด ไฟดูดไฟอะไรสุดท้ายก็ตายตอนเช้าเสียใจด้วยนะครับ เนี่ยน่าสงสารนะ คนเราเนี่ยต้องทำมาหากินนะเป็นลูกจ้างการไฟฟ้าเป็น เสร็จแล้วก็ทำงานจนตายในหน้าที่โดนไฟดูดไฟคอกตายโอ้โหมันเหมือนตายทั้งเป็น ผมเห็นแล้วผมอนาถใจเห็นสงสารแก ตายตอนเช้าดูนะเนี่ยคนดีมันตายเร็ว นะครับคนพวกนี้น่าสรรเสริญนะทำในหน้าที่ก็ฝากการไฟฟ้าดูแลเขาหน่อยนะลูกเมียเขาจะลำบากยังไง นะใครเป็นลูกเป็นเมียก็เห็นผัวเห็นลูกหลานตัวเองนะต้องมาตายมันตายทั้งเป็น นะครับการไฟฟ้าก็ต้องรับผิดชอบ นะครับนี่ก็เป็นบทเรียนนะครับเนี่ยน่าสงสารนะ คนเราชีวิตมันไม่แน่แนวนะอีกรายก็เป็นทหารเนี่ยไอไปอะไรจับอะไรนกเนกอะไรนะเห็นโดนลงโทษลงอะไรอยู่นะพันจ่าเอกอะไรพันจ่าอะไร ไอ้นั่นก็แปลกนะเป็นทหารนะไปล่านกล่าอะไรนะไม่ไหวอย่างนั้นน่ะเห็นบอกติดคุกทหาร นะโดนพักราชการอะไรป่ะเนี่ยพวกนี้ก็เลวเหมือนกันพวกเลว ผมเกลียดที่หายพวกเลว นะ นะครับ นะฮะก็ว่ากันไปนะครับมีเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะฮะ ก็หลายเรื่องหลายราวนะครับ นะไอ้ส่วนไอ้พวกที่ทนายทั้งหลายหลายคน ไปปั้นเรื่องอะไรต่ออะไรข่าวท้องข่าวเท็จใส่ร้ายผมนะผมปล่อยมันครับพวกนี้ คือมันเป็นพวกกระจอกงอกง่อยมีแต่เรื่องโกหกนะ หาว่าผมไปยุยงส่งเสริมให้ใครไปสู้คดีติดคุก50 ปี นะสงสัยพ่อมึงนะติดคุก50 ปีเขาบอกว่าไปยุยงส่งเสริมไปเป็นทนายลูกความติดคุก50 ปี กูยังงงเลยไปว่าความที่ไหนวะ นะกูก็แก่จะตายหาก็นึกไม่ออกกูไปว่าความใครมาติดคุก50 ปี แม่งก็ไปสร้างเรื่องกันขอให้ไอ้คนพวกเนี้ยให้พ่อแม่มึงโดนฟ้าผ่าตาย นะไปโพสตามเฟซ เดชาไปยุยงคดีข่มขืนติดคุกใครมาไปข่มขืนใคร นะข่มขืนแม่มึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ นะมีแต่เรื่องข่าวเท็จข่าวปลอมอีกรายก็บอกอะไร ทำคดีแพ้ไปยุยงให้ฎีกา ได้เงินได้ทองมาเยอะแยะกูยังนึกไม่ออกเลยคดีอะไรพวกมึงแต่งเรื่องกันมา บางคดีก็ไปแต่งเรื่องบอก นะยังไม่รู้เลยว่าแปลงคง เวลาเขาแบ่งแยกที่ดินแปลงคงกับ ไม่รู้จักกับแปลงคงก็คือแปลงเดิมที่แบ่งแยกที่ดินกูยังไม่รู้เรื่องอะไรกูยังไม่เคยเจอพวกมันเลยนะและไอ้พวกนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นทนายปลอม อ้างตัวว่าร่ำรวยนะแต่ยากจน ได้เงินแสนสองแสนต้องมาโพสต์ทาง Facebook วันนี้ได้มา200,000คือคนพวกนี้คือคนกระจอกคนรวยเขาจริงเขาได้เงินเขาไม่ต้องมาโชว์นะครับ เพราะเขารวยเขาก็เงียบๆเนี่ยพวกไอ้พวกกระจอกพวกทนายกระจอกพวกนี้แล้วแต่งเรื่องบอกผมไม่รู้แม้กระทั่งแปลงคงทำไมกูจะไม่รู้ นะฮะกูมีโฉนดที่ดินมีอะไรต่างๆแปลงคงใครๆก็ไม่รู้ไปใส่เรื่องใส่ร้าย นะ อ้างตัวเป็นเพื่อนผมมั่งใครจะไปคบคนอย่างมึงชั่วจะตายห่าไหมไอ้ทนายชั่วๆพวกเนี้ย บอกเป็นเพื่อนผมอะไรนะผมจะไปคบคนชั่วทำไม ผมก็ต้องคบคนดีเป็นมิตร ว่าแล้วก็จุกรูนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับอย่าคบคนชั่วเป็นมิตร คนไหนแล้วก็นินทาเราลับหลังด่าเราเนี่ยพวกเนี้ย เขาเรียกอะไร พวกตะกรวดมาเกิดกระจอก วันๆก็มาโพสต์ด่าผมเนี่ยคนตามมีอยู่สัก 3-4 พันเนี่ยมั้งเสอะมาสู้กับคนตาม 1.3 ล้าน ยังไม่รวมทั้งไอ้พวกทนายเด็กๆวันๆร้อนวิชาเขียนหนังสือขายคิดว่าแน่โอ้ยพูดจาวิพากษ์วิจารณ์ ผมคนรุ่นพ่อมันมีคนตามอยู่หลักร้อย ไอ้พวกกระจอก นะไอ้พวกกระจอกกระจอกเราเนี้ยมาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้ควาย จัดให้มึงซะเลยว่าแล้วก็เป็นไงจุกรูนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นสบายๆรายการเราสาระเยอะ นะเราพูดจาภาษาชาวบ้านเขาเรียกอะไรไอ้ควายไอ้ควายนี่เป็นคำสุภาพนะ นะครับเป็นเพื่อนผมก็ชื่อไอ้ควายนะมันอยู่เชียงใหม่เจ้าของกิจการนะมันชื่อไอ้ควายควายคือสุภาพ เสือกมาวิจารณ์นะทำเป็นเขียนตำราอ้างฎีกานะโอ้โหมึงเก่งนะ คนติดตามก็หลักพันไอ้ผมหลักล้านโอ้โห นะถ้ามึงแน่มึงก็มาจัดเนี่ยให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนเนี่ยเหมือนผมเนี่ย นะแข่งกันทำความดีแข่งกันให้ความรู้กับประชาชนนะ มึงกล้าไหมมานั่งไลฟ์สดไอ้พวกกระจอกก็ง่อยไม่มีหาแล้วพูดก็ไอ้เหี้ยยังกับสันนิบาตแดก นะ นะถ้าเก่งจริงเนี่ยมาเลยครับแข่งกันทำคุณงามความดีเองก็มานั่ง หน้ามือถือแล้วก็ไลฟ์สดให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนดูที่ควายหมายังไม่นั่งฟังมึงเลย นะของผมเนี่ยดูเนี่ยโอ้โห FC หน้ามาผมไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะครับเนี่ยตอนนี้ก็เท่าไหร่ YouTube 4,000 ไอ้นี่ก็ 4,000 กว่า 8,000 กว่า เยอะแยะนี่ก็จะเป็นหมื่นแล้วนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกไอ้กระจอกงอกง่อยทั้งหลายนะไอ้ทนายเด็กๆมาวิพากษ์วิจารณ์ มึงยังไม่รู้จักกูเลย กูเป็นทนายนะพ่อมึงเกิดได้ยังไม่รู้เลยไอ้พวกที่มาวิจารณ์ นะ นะฮะ ท้าชกมั่งกูจะไปชกอะไรกับมึงกูแก่แล้ว นะกูก็มีลูกชายมึงชกกับลูกชายกูไหมล่ะ นะ ก็นัดหมายมาดิหรือจะลูกน้องกูก็ได้ไม่เห็นมีอะไรท้าชกแม่แน่เหลือเกินนะไอ้หอกหักสากกระเบือว่าแล้วก็จุกรูนะครับ นะครับสบายสบายรายการผมเนี่ย นะอีบุหลันอีตอแหลแอดมินเพจทนายประชาชน อีเวน นะถ้ารายการกูไม่มีสาระเนี่ยลูกเพจกูไม่มานั่ง ดูอยู่หรอกดูถูกลูกเพจกูลูกเพจกูไม่ใช่ควายมีสติปัญญาเขารู้ สิ่งที่กูพูดเนี่ยมันดีทั้งนั้นน่ะ นะเนื้อหาล้วนๆเงี้ยนะเห็นนะหอกหักสากกระเบือนี่เนื้อหาล้วนๆเลย นะว่าแล้วก็ไปเรื่องไหนต่อ อ๋อไอ้ครูด็อกเตอร์ ไอ้นี่ก็ระยำชิบหายเลยเป็นด็อกเตอร์เป็นครูเสือกไปหลอกชาวบ้านถ่ายรูปเอาบัตรประชาชนเข้ามา ซื้อซิมไม่บานไปใส่ชื่อชาวบ้านแล้วก็ไปเอา โครงการ คนละครึ่ง จ่ายให้ชาวบ้านหัวละ200นะคนละครึ่งพอถึงเวลาก็ ชาวบ้านจะไปเข้าร่วมโครงการไทยชนะจะไปเอาเงินช่วยเหลืออ้าวชิปหายก็โดนมันเอาชื่อเอาอะไรไปใช้หมดแล้วไปผูกกับโทรศัพท์มือถือ นะไอ้ด็อกเตอร์นี่ก็ชั่วชิบหายเลยชั่วชัดๆอีก นะเขาเรียกสามชอชั่วชัดๆชั่วจริงๆอาศัยความเป็นครูไปหลอกชาวบ้านก็ให้คนละ200ว่ารัฐบาลมีสวัสดิการมาถ่ายรูป หน้าถ่ายรูปบัตรแล้วก็ตัวเองซื้อซิมไว้แล้วก็มาผูกกันไปจดทะเบียน การศึกษาเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้พวกมึงนี่ดีขึ้นเลยนะเป็นครูบาอาจารย์จบปริญญาเอก ทำไมพวกมึงชั่วขนาดนี้ นะ กูไม่เคยเห็นใครชั่วเหมือนพวกมึงเนี่ยเป็นด็อกเตอร์นะ ไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายพวกการศึกษาสูงไฮโซเลยนะมันไม่ได้ช่วยให้พวกมึงนี่มีสำนึกหาอะไรขึ้นมาบ้างเลย นะจริงไหมครับพี่น้อง ฮะ มันชั่วจริงๆอ่ะ ชั่วชัดๆเนี่ยพวกสามชอทั้งหลาย มึงมันชั่วมันเลวที่ขอนแก่นเนี่ยผมดูข่าวแล้วผมอยากจะแบบ อยู่ใกล้ๆ นะตบบ้องหูสักที นะครับนะตบบ้องหูคนมันนี้มันเลวชั่ว มันเป็นครูได้ยังไงมึงเป็นครูอาศัยความเป็นครูไปหลอกชาวบ้าน นะเอาเงินเข้ามารายละ200แล้วเสร็จแล้วมึงไปถ่ายรูปเข้ามาเอาบัตรเข้ามาแล้วมึงก็มีซิมเป็นกำๆแล้วก็ไปจดทะเบียน นะดูความ เขาเรียกอะไรความระยำ นะ เนี่ยพูดจาภาษาชาวบ้าน <laughs> สาระล้วนๆ นะครับ นะทนายตั้มทนาย นะอีบุหลันเนี่ยสาระล้วนๆเนี่ยกูพูดในเรื่องจริงนะ กูเนี่ยมีหน้าที่ประจานคนชั่ว ใครที่กูพูดบ่อยหน่อยนะแสดงว่าแม่งชั่วมาก ถ้ากูพูดชั่วทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่าชั่วสุดๆนะกูเลยพูดบ่อยเพราะอะไรกูไม่อยากให้สังคมเนี่ย ไปเจอ คนชั่วๆไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ พวกชาติชั่วทั้งหลาย กูเลยต้องพูดบ่อยไงเพราะอะไรเมื่อคนบางคนแม่งอันตรายแม่งเป็นคนดังนะแต่แม่งชั่วเราต้องพูดแม่งทุกวัน นะแม่งจะมาฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องส้นตีนอะไรก็ไม่ได้ใครกลัวแล้ว ถึงจะแม้อีตอแหลอีบูหลันเนี่ยเป็นตัววันๆแต่งนิยายอะไรอีห่า แช่งไอ้ฟ้าผ่ากระบาลแม่งเลยเนี่ยไอ้ครูด็อกเตอร์เนี่ยมันชั่วจริงๆนะความชั่วความโลภสุดท้ายมันก็จับได้จบ นะคิดดูมันเลวระยำโดนข้อหาอะไรพรบคอมพิวเตอร์ นะเอาไปซึ่งเอกสารมาตรา188มึงก็ติดคุกตัวโต นะหลอกคนนึงก็มึงเอาไปเอาเอกสารไปทีก็5 ปีนะ เอาไอ้พวกบัตรประชาชนเข้าไป5 ปีก่อน แล้วเสร็จแล้วมึงก็ไปเข้าระบบคอมพิวเตอร์กันอีก5 ปีมึงก็โดนไปรายละ10-20 ปีมึงก็ติดคุก ดูแล้วเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยนะมึงติดคุกประมาณ50 ปี เห็นบอกผู้เสียหายตั้งหลาย38 รายดูมึงไปหลอกเขาดิ มึงชั่วจริงๆชาวบ้านก็ไม่มีจะกินนะมึงไปหลอกเขาให้เขา200แล้วมึงก็ไปนะก็เจรจาจะเอาเงินคืนชาวบ้านเขาไม่ยอม นะเขาก็แจ้งความเอามึงเข้าคุก สมควรแล้วมึงชั่ว